สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 26 นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนการปรับแต่งโปรไฟล์ของพนักงานนะครับ แล้วก็ปรับแต่งในส่วนเมนูที่ค้างไว้ใน EP ที่แล้วนะครับในส่วนที่เป็น employee ของเรานะครับตรงเป็นสิทธิ์ของพนักงานนั่นเอง พอเข้ามาหน้านี้นะครับ จะเห็นตัวที่เป็นเมนูนะครับ ตัวที่เป็น active ที่ผมได้ค้างไว้นะครับ โอเคครับ เรามาดูที่หน้าโค้ดของเรานะครับไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า sidebar.blade.php นะครับ ไฟล์นี้แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ที่ต่อมาจาก else if นะครับ level name เท่ากับ employee นะครับ ตัวนี้ให้ทุกคนนะครับ สังเกตนะครับ ผมได้ทำการเพิ่มโค้ดมานะครับ ในส่วนที่เป็นคลาสตัวที่เป็น hover effect นะครับ ตัวที่เป็น request ตัวนี้นะครับ ในส่วนนี้request นะครับ ปีกาเปิด 2 ปีกานะครับ แล้วก็ request นะครับ แล้วก็ is นะครับ ตัวนี้ is นะครับ แล้วก็ employee slash index เหมือนเรียก path ของเขานะครับ ว่าถ้าเป็น path url employee slash index ตัวนี้ให้มัน active นะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับ ให้มันถ้าเราไม่ได้คลิกตัวที่เป็น path นี้ให้มันเป็นค่าไม่ใช่ active นั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับมันสองเมนูนี้ที่ผมยังไม่ได้ทำนะ ผมจะพาทำตัวสองเมนูนี้ก่อนนะครับไปที่ตัวที่เป็น a href ของเมนูแรกนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะก๊อปมาจำลองไว้ ซึ่งผมยังไม่ได้ทำตัวที่เป็น web router นะครับ ให้มาจำลองไว้ก่อนว่า ถ้าสมมุติว่าผมทำการเรียก path ตัว employee ตัวแจ้งซ่อมนี้ slash ด้วย repair นะครับแบบนี้เป็นการทำไว้ก่อนเฉยๆครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นตัวที่เป็นคลาสตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับนำ2ตัวนี้ตรงนี้มาวางนะครับ แล้วก็เว้นวรรคแบบนี้นะครับ จะเห็นนะครับตัวที่เป็น request ตัวนี้นะครับ ตัว is ตัวนี้is ตัวนี้ผมก็จะเป็นคำว่า repair นะครับแบบนี้ แล้วก็ให้มัน active นะครับ ถ้าคลิกตรงนี้นะครับ ให้มัน active เหมือนกันครับ อันสุดท้ายก็เหมือนกันให้ทุกคนทำจำลองไว้ก่อนให้ใส่ URL ไว้ก่อน ถ้ามันยังไม่มีตัว URL นะครับ มันจะคิดว่าเป็นตัวที่เป็นเราคลิกตัวที่เป็นลิงก์นะครับ ตรงเมนูนั่นเองอ่ะ repair ขีด list แล้วกันครับ list แบบนี้ แล้วก็ข้างในนะครับก็สามารถก๊อปมาได้ตรงนี้อ่ะโอเค อย่าลืมนะครับ ข้างหลังด้วยเป็นขีด list แต่ในส่วนของแอดมินมันไม่เป็นไรครับ มันสามารถใช้งานได้ปกติ โอเค พอเราเข้ามาหน้านี้เรากด refresh นะครับ เห็นไหมครับ ตัวที่ผมคลิกนะครับ URL ตัวที่เป็น employee slash index ตรงนี้ มันถึงจะรู้ว่าเราคลิกที่ URL นี้นะครับ ให้เมนูมัน active ไปที่ตัวที่เป็นที่เราได้เซตไว้ ถ้าสมมติผมคลิกตรงด้านล่าง ตรงนี้ มันก็จะโชว์เมนู แต่ตอนนี้ผมยังไม่ทำตัวที่เป็น router web .php นะครับ แค่ทำจำลองไว้ก่อน ให้มันรู้ว่าเวลาเราคลิกแค่หน้าหลักให้มันโชว์แค่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ต่อมาในส่วนที่เป็นแก้ไขข้อมูลส่วนตัวของพนักงาน ซึ่งตามหลักแล้วนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ ผมจะไม่ให้เขาแก้ไขในส่วนที่เป็นแผนกหรือว่าสิทธิ์การใช้งานหรือว่าตำแหน่งได้นะครับ เพราะตามหลักตัวที่เป็นสิทธิ์ของแอดมินผู้ดูแลระบบสามารถจัดการตรงนี้ได้อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเราให้เขานะครับมาแก้ไขสิทธิ์การใช้งานได้แสดงว่าเขาต้องเข้าไปแก้เป็นสิทธิ์แอดมินแล้วก็เข้าสู่ระบบในฝั่งของแอดมินได้นั่นเอง ซึ่งในตัวนี้นะครับผมจะปรับที่เป็น profile.blade เพราะว่าตัวแอดมินของเราก็จะสามารถมีในส่วนที่เป็นแก้ไขข้อมูลแบบเขาเรียกว่าสิทธิ์ที่เป็นสูงสุดได้นะครับ ตรงนี้ผมเข้ามาในส่วนของแอดมินนะครับ ตรงนี้นะครับเขาสามารถมาแก้ไขตรงนี้ได้เลย ถ้าจะให้ใครเป็นอะไรนะครับ แล้วก็แผนกไหนหรือว่าตำแหน่งไหนนะครับ ซึ่ง user ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับตรง view profile นี้แอดมินก็จะเดี๋ยวผมก็จะให้เซตให้แค่แก้ไขข้อมูลส่วนตัวของตัวเองเท่านั้น โอเคครับผม ไปที่หน้า profile.blade นะครับ ตัวหน้า profile.blade ของเรา อันนี้ผมขอพูดไว้ก่อนนะครับ ถ้าสำหรับคนที่อยากแก้ก็แก้ตามได้นะครับ แต่ถ้าบางคนบอกว่าอยากเก็บไว้ตัวที่เป็น employee นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เก็บไว้ได้ เดี๋ยวผมจะมาแก้ให้มันเหลือแค่ตัวที่เป็นเบอร์โทรแล้วก็อัปโหลดรูปภาพนะครับ ปรับตัวที่เป็น role ใหม่ ไปที่ employee หรือ ไปที่ controller นะครับ ตรง user controller นะครับ ใน http นะครับ controller ในนี้นะครับที่เป็น user controller เลื่อนลงมานะครับ จะมีคำว่าฟังก์ชันที่เป็นคำว่า profile ฟังก์ชันนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะครับ เอาแค่ user เฉยๆนะครับ ลบตั้งแต่ position ออกเลยนะครับ position department แล้วก็ user level นะครับ ที่ส่ง get มา ลบออกให้หมดนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น return view admin profile ตัวนี้ ตัวที่เป็น compact นะครับ ให้มันเหลือแค่ user พอนะครับผม แบบนี้ให้มันเหลือแค่ user แบบนี้นะครับ แล้วก็กด save ไป ซึ่งทีนี้นะครับ มันจะ error อยู่แล้วครับ ตัวนี้ เพราะว่ามันหาไม่เจอ เราถึงต้องมาลบตัวที่เป็น profile.blade นะครับ ไฟล์นี้ profile.blade เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นคำว่าตำแหน่งนะครับ เราจะลบตำแหน่งนี้ครับ ตั้งแต่ div เปิดจนถึง div ปิดนะครับ สังเกต div col -6นะครับ ตรงนี้จนถึง div ปิด แต่ไม่ได้ไปลบตัวด้านบนของ row นะครับ เราลบแค่ div ลบแค่ div ออกนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กด save นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ก็มาลบในส่วนที่เป็นของสิทธิ์การใช้งาน ตั้งแต่อันนี้ เลือกแผนกกับสิทธิการใช้งานในนี้ลบทั้ง 2 เลยนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้นะครับ ลบทั้ง 2 ไปเลย แล้วก็อัปโหลดรูปภาพ อันนี้ให้ทุกคนย้ายนะครับ ตัวที่อัปโหลดรูปภาพเนี่ยครับ ย้าย div มานะครับ ผมกด Ctrl X นะครับ หรือว่า Ctrl C แล้วก็ลบออก มาไว้ในส่วนที่เป็นของเบอร์โทรนะครับ ให้มันอยู่ใน col เดียวกัน อยู่ใน row เดียวกันนะครับ ในแถวเดียวกัน แต่แบ่งเป็น col อย่างละ col นะครับ ก็คือตัวรูปภาพนะครับ เปลี่ยนจากเป็น 12 เป็น 6 เพราะว่า 1 แถวต้องมีแค่ 12 เพราะเราแบ่งเป็น 2 ช่องก็คือ 6 กับ 6 นั่นเอง แล้วก็ลบคอมเมนต์ออกนะครับ ตัวนี้ โอเค แล้วก็กดเซฟไป ลอง refresh ดูครับ อ่ะ โอเค เบอร์โทร แล้วก็อัปโหลดรูปภาพ เห็นไหมครับ ตัวฝั่งนี้ยังไม่มาแสดงว่าเรายังทำตัวที่เป็น div ตรงนี้ไม่ถูกนะครับ Div แล้วก็ col col ขีด2 col 6ตรง row นะครับ อย่าลืมนะครับ เราไม่ได้เอา row มานะครับ ลบ row ออกไปด้วย row ตรงนี้ออก ให้มันเหลือแค่ div ตรงนี้ แล้วก็ลบ div ของ row นี้ออก ให้มันอยู่ในแถวเดียวกัน เมื่อกี้ row มันซ้อน row ครับผม มันก็เลยมองเป็นแถวใหม่ โอเค ทีนี้ตัวนี้ปิดเปิด row นะครับ ตรงนี้เปิด row แล้วก็ div col แล้วก็ div col ตรงนี้ ให้มันอยู่ใน row เดียวกัน โอเค เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นการอัปโหลดรูปภาพมาอยู่ในส่วนตรงนี้ เพราะในส่วนที่เป็น employee นะครับ พอมากดแก้ไขข้อมูลจะแก้ไขได้แค่อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็ชื่อนามสกุลของตัวเอง แล้วก็อัปโหลดรูปภาพใหม่ แต่ในส่วนที่เป็นของแอดมินนะครับ ตัวแอดมินใหญ่นะครับ ตรงนี้จะสามารถแก้ไขได้ทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่สิทธิ์นะครับ ว่าให้ใครเป็นใคร ให้ใครเป็นสิทธิ์ไหน หรือว่าแก้ไขแผนกตำแหน่งงาน สามารถเพิ่มของเขาได้นะครับ ว่าจะให้เป็นตำแหน่งไหนนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะสอนปรับตัวที่เป็นแก้ไขกับตัวที่เป็นเมนูก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะทำการสร้างตัวที่เป็นแสดงข้อมูลของพนักงานที่ล็อกอินเข้ามานะครับ ครับ สวัสดีครับ